ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2568 เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 เวลาประมาณ 15 นาฬิกาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนายอรสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนำคณะลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและตรวจเยี่ยมให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาโดยมีนายธีรพัฒน์คัชมาศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนายพรพจน์เพ็ญภาสอธิบดีกรมที่ดินนายนฤชาโคสาศรีวิไลอธิบดีกรมการปกครองนายธีรุตสุภวิบูลย์ผลอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายอำเภอและผู้แทนส่วนราชการในพื้นที่ร่วมคณะ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมานายศรัณยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดการประชุมใหญ่สามัญสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์ประจำปี 2568 เพื่อเตรียมการเปิดฤดูหีบอ้อยและส่งเสริมให้ความรู้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยโดยมีนายกกชัยฉายรัศมีกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นำคณะร่วมพิธีณหอประชุมสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์ตำบลสะกรวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา ร่วมกับสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดงานประจำปี สาธิตเกษตร 2568 ภายใต้แนวคิดสาธิตเกษตร ร่วมใจ รักชาติ รักไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยมีดร.ดำรงศรีพระราม รักษาการอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นประธานเปิดงาน ณ สนามหญ้า หน้าอาคารอุบล เรืองสุวรรณ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อุดมรักษ์ กูลศรีโรจน์ คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ ดร.ภกามาศ นันทจีวรวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดร.ดารณีอุทัยรัตนกิจ ประธานโครงการการศึกษานานาชาติ นายนราวัฒน์ เหงสกุล นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมเป็นเกียรติในพิธี โดยปีนี้มีนายวิชัยพรหมขำเป็นประธานจัดงาน ภายใต้แนวคิดสาธิตเกษตรร่วมใจรักชาติรักไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม ภายในงานมีนักเรียนผู้ปกครองอาจารย์เข้าร่วมกิจกรรม รวมทั้งประชาชนทั่วไปที่สนใจพาบุตรหลานมาเที่ยวชมงานจำนวนมาก
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 02 629 144
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 083 599 9456